พี่ครับ จอดข้างตำรวจเลยนะ โอ้โห ทำไมพี่ขับกันเบานะครับ ทุกทีเห็นลากเอาลากเอาเลยโอ้โหเป็นไงเอ้าสุดยอดเลย R6 ยกล้อ โอ้ย โหดเกิน โอ้ย
Just to be with you. I'd sell my soul just to be with you.
สวัสดีครับก็วันนี้เป็นเช้าวันที่4แล้วนะครับเราก็กำลังจะเดินทางกลับโคราชนะครับก็จะเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับก็ ขับไปด้วยเที่ยวไปด้วยนะครับ ครับทริปนี้ 1,400 โลแล้วกลับก็ประมาณ 2,000 กว่าหน่อยๆ <laughs> โอเคครับ ถามว่าเหนื่อยไหมครับก็ไม่ค่อยเหนื่อยหรอกครับเพราะว่าตอนคืนเราก็ได้พักผ่อน นอนหลับกินข้าวกินน้ำครับดูแลเป็นอย่างดีเลยมากับ YAMAHA เนี่ย ครับ มีมาแชลมีอะไรเราก็ขับรถไม่เหนื่อยนะครับทำไมถึงไม่เหนื่อยเราโฟกัสแค่ คนข้างหน้าเราไงเราไม่ต้องไปโฟกัสใครละ ครับซ้ายขวาหน้าหลังเขาก็จะดูแลให้หมดแล้วเราก็ขับอย่างเดียวนะครับ ก็มันก็ลดอาการเมื่อยล้าในการขับลงนะครับผม ก็วันนี้ก็น่าจะกลับถึงโคราชนะครับประมาณอีก600กว่าโล ครับ600ก็ตีไป ประมาณ โอ้8 ชั่วโมงไปครับเพราะว่าเราต้องมีพักกินข้าวกินน้ำด้วยนะครับพักเที่ยวถ่ายรูปนะครับก็เหมือนเราได้แวะไปในตัวนะครับก็ สักหาโมงจากนี้ก็ประมาณ8 โมง 9 โมงนะครับถึงนู่นก็ประมาณสัก ทุ่ม <laughs> ไม่นานจังวะ <laughs> ประมาณทุ่ม 2 ทุ่มนะประมาณนี้นะครับก็ ถามว่าเหนื่อยล้าไหมครับก็เริ่มมีอาการเขาเรียกว่าเพลียๆไม่อยากขับแล้วอ่ะ <laughs> แต่ใจเราสู้อยู่แล้วแหม ครับ อากาศก็ร้อนๆครับ <laughs> หมดหนาวแล้วประเทศไทยมีแค่นี้เลยครับ บาย เขาค้อเซอร์กิต เป็นไง09ซ้อน2ด้วยครับ แบนโค้งด้วยเป็นไง พอขาเกือบจีบพื้นอ่ะเอาดิเอาดิโอ้ยตามไม่ทันหรอก น้องเขาแน่นเกินนะ พี่ครับ จอดข้างตำรวจเลยนะ โอ้โห ทำไมพี่ขับกันเบานะครับ ทุกทีเห็นลากเอาลากเอาเลยโอ้โหเป็นไงเอ้าสุดยอดเลย R6 ยกล้อ ยกโชว์ตำรวจหรือเปล่า สาดโค้งเพื่อให้ยางได้ใช้มั่งนะครับ ตอนนี้ยางผมอ่ะแบนแต่ตรงกลางแล้วตรงกลางแม่งจากนูนๆตอนเนี้ยก็ วิ่งแต่ทางตรงมากนะครับเพราะว่าเราบ้านเราไม่ค่อยมีโค้งอะเนาะ ไม่มีโค้งให้เล่นนะครับข้างเหลือบาน <laughs> ไปเลยแอลยอดรัก <laughs> ฉายาแกนะครับ แอลยอดรักเสื้อทหารข้างหน้านะครับ ครับก็ถึงแล้วนะครับ โรงเตี๊ยมนะครับสาขาวัดผาซ่อนแก้วนะ อยู่หลังวัดผาซ่อนแก้วครับ เข้ามาข้างในครับก็ ที่จอด โรงเตี๊ยมสุดขอบฟ้านี่ณวัดผาซ่อนแก้ว ตาจะมาจอดบนนี้เลยเหรอ โอ้โห หลอกวันนี้ก็พี่เคนแล้วแหละครับ <laughs> นี่โอ้โห โจ๊กเกอร์นะครับ โอ้หล่อมากครับพี่ครับเดี๋ยวเรากินข้าวกินปลาแล้วก็ออกเดินทางต่อนะครับ ครับ นี่ก็อยู่บนถนน เส้นน้ำหนาวนะครับเส้นน้ำหนาวผมถือว่าถนนโอเคเลยนะครับเข้าโค้งง่ายแล้วก็เกาะถนนด้วยนะครับแล้วก็โค้งความเร็วด้วย ครับผมว่าความสนุกก็มีในระดับหนึ่งเลยแหละ ครับโอ้ผมเพิ่งเคยมาวิ่งเส้นนี้นะครับ ดาร์ฟไปเลยอ่ะ อันนี้อยากจะถ่ายให้เพื่อนดูนะครับว่าถนนมันเป็นยังไงนะครับแต่มัน memory นะครับด้วยความว่าผมมาหลายวันตอนแรกผมจะหยิบมาเพิ่มแล้วแหละครับผมก็ว่าเอ้ยมันพอนะเพราะทุกทีผมเคยเอามานะครับทริป3วันยังผมไม่เคยใช้หมดเลย เพราะว่าเราจะถ่ายเฉพาะในโค้งอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ยอาทิตย์เนี้ย มันมาไกลแล้วก็ขับตลอดนะครับอยู่บนโค้งตลอดเลย ก็4วันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับก็โค้งอย่างเงี้ยแหละครับ <laughs> มีช่วงแค่ที่พิษณุโลกนะครับอุตรดิตถ์อะไรเงี้ยที่มันไม่มีโค้งนะครับ ก็ถือว่า คนชอบเล่นโค้งก็ คงจะสนุกนะครับแต่ถ้าเกิดคนขับไม่เป็นก็เป็นอ่ะ <laughs> เพื่อการเอาตัวรอดของตัวเองนะครับก็ควรจะฝึกซ้อมบ่อยๆครับของอย่างนี้ ครับตอนนี้ก็ถึง ชัยภูมิแล้วนะครับอีกนิดนึงเข้าชัยภูมิครับ ก็ตอนนี้
Okay.
ขับมาได้ 1,875 โลแล้วครับก็กำลังจะเดินทางต่อนะครับ อีกประมาณ200 โล สู้ๆนะครับทีมงานทุกท่านได้ความเหนื่อยล้ากันแล้ว แต่เราเกิดเป็นไบเกอร์นะไม่มีคำว่าถอย มีแต่คำว่าลุย ตอนนี้ก็เริ่มโพเพแล้วครับก็ทัศนวิสัยการมองเห็นจะ drop ลงครับเราก็จะไม่ขี่เร็วนะครับก็ประมาณ100ครับ เพราะว่าตอนนี้เราทุกคนผมเชื่อว่าสายตาคงจะล้ากันหมดแล้วเพราะว่า เราขี่รถมาตั้งแต่เช้านะครับก็จอดกินจอดเที่ยวด้วยครับเป็นเวลา4 วันแล้วนะครับก็ น่าจะล้าแล้วครับก็ จะขับช้าลงครับ
Okay.
เพื่อความปลอดภัยนะครับ คนเก่งที่สุดคือคนที่อยู่รอดแล้วไปหาลูกเมียนะครับนี่พี่ยาบอกไว้ <laughs> นะครับ โชคดีทุกคนเดินทางปลอดภัยครับผม เราก็แยกกับพี่ๆเขาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางเข้าปากช่องเขาก็จะเดินทางไปนครราชสีมาโคราช ครับ ก็เราอีกนิดหน่อยครับ อันนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วน่าจะเกือบ2-3 ทุ่ม
Okay.
ครับก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดถูกใจกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรานะครับ สายโหดทุกท่าน บ๊ายบายครับ